สวัสดีครับ ผมปายกิติพงศ์นะครับ วันนี้พบกับรายการกินไปคุยไป วันนี้เราอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามนะครับ และวันนี้แขกรับเชิญเราจะเป็นใคร เรียนที่แผนกไหน แล้ววันนี้เราจะไปกินอะไรกันนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญแล้วนะครับ เชิญน้องแนะนำตัวได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อฮายอภิสิทธิ์จงแสง ชื่อเล่นชื่อนิวครับ วันนี้จะพามาทัวร์โรงอาหารเทคนิคสารคามครับ เป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
ครับและตอนนี้เราก็ได้ของกินเล่นแล้วนะครับ และเราจะไปรู้จักน้องนิวมากกว่านี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ครับ และตอนนี้เราก็ได้ของกินเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าสู่หมวดคำถามแรกเลยนะครับ น้องนิวเป็นคนจังหวัดมหาสารคามหรือว่าเป็นคนต่างจังหวัดครับ
ผมเป็นคนต่างจังหวัดครับ ภูมิลำเนาผมเกิดที่ชลบุรีครับ ผมย้ายมาอยู่กับแม่ที่สารคามได้4 ปีแล้วครับ ก็เลยได้มาเรียนที่เทคนิคสารคามครับ
จากในการเรียนอะไรบ้างไหมครับ
ครับ ก็ข้อแรกเลยก็จะเป็นเรื่องปัญหารถติดครับ เวลามาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้ครับ รถจะติดมากก็ จะเข้าแถวช้าบ้างไม่ทันบ้าง ครับ ก็จะ ปัญหาที่สองก็จะเป็น ช่วง ฤดูฝนครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็แบบทำให้มาโรงเรียนช้ากว่าเดิมเข้าเรียนไม่ทัน ก็มันก็แบบตามเพื่อนไม่ทันเงี้ยครับ
ครับมาสู่หมวดคำถามที่สามแล้วนะครับ ปกติน้องชอบทานอาหารที่ไหนครับ
ชอบมาทานที่โรงอาหารที่นี่แหละครับส่วนมาก
แล้ว วิ ครับปกติน้องชอบมาทานอาหารที่ไหน
ชอบมาทานที่โรงอาหารนี่แหละครับ
ครับแล้วน้องชอบทานอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ส่วนมากจะเป็นก๋วยเตี๋ยวครับ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่โรงอาหารครับ ราคาก็ พอได้ครับ35 บาท
ครับปกติหลังเลิกเรียนน้องไปทำกิจกรรมอะไรครับ
ก็น่าจะเป็นไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนครับ อยู่ที่สนามฟุตซอลครับ หลังเลิกเรียนครับ
ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องนิวมากนะครับที่พาพี่ทัวร์โรงอาหารวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามนะครับ และ EP หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราที่ช่อง YouTube เทคนิคเทคแคร์สารคามด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ ครับสำหรับ EP นี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ และ EP ต่อไปเราจะไปพบกับแขกรับเชิญท่านไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube เทคนิคเทคแคร์สารคามนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ